สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเรียนทบทวนในเรื่องของคำศัพท์สำหรับที่เราใช้ติวสอบ A1 A2 กัน คำศัพท์พวกนี้เราจะเคยผ่านๆตามาแล้ว วันนี้เราจะมาทบทวนกัน ให้ทุกคนเตรียมสมุดกับปากกามาจดได้เลยเนาะ การจดมันจะทำให้เราจำได้ดีขึ้น และมันจะฝึกการเขียนด้วย ครูไม่มีเอกสารให้นะคะ เอาสมุดปากกามาจดได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเรียน เขาเรียกว่าทบทวนคำศัพท์ในเรื่องของ ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ Zeitangaben และก็ und Termine คือในเรื่องของวันนะคะ เวลาแล้วก็การนัดหมายนั่นเอง มาดูคำศัพท์คำแรกเลย Der Tag วัน Die Woche สัปดาห์หรืออาทิตย์นั่นเอง Das Wochenende วันหยุดสุดสัปดาห์ Am Wochenende ในวันหยุดสุดสัปดาห์ Am เป็น Präpositionen นะคะ Der Feiertag ก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเอง Der Feiertag Das Jahr ปี Der Monat เดือน พูดถึงวัน วันจันทร์ วันอังคาร พฤหัส ศุกร์ อย่างนี้ เราจะต้องใช้ Präpositionen am บวกกับวัน เช่น am Montag ในวันจันทร์ am Dienstag ในวันอังคารนะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็ไปเรื่อยๆ am Mittwoch am Donnerstag am Freitag am Wochenende พูดถึงเดือนใช้ Präpositionen im นะคะ ในเดือนมกรา im Januar อย่างเงี้ย im März im April นะ มีนาเมษาก็ไล่ไปใช้ im Der Frühling ฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งก็จะประมาณเมษานะคะ Der Sommer หน้าร้อนฤดูร้อน Der Herbst ใบไม้ผลิ ไม่ใช่ใบไม้ผลิสิ ใบไม้ร่วง Herbst แล้วก็ Winter นะคะ Jahreszeiten สี่ตัวนี้เห็นไหมคะ article นะคะ เป็นเพศชายหมดเลยคือ masculine เนาะ der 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 ดูตัวต่อมา Der Morgen Der Morgen ก็คือวันตอนเช้าๆนะคะ Der Vormittag ตอนสายๆ Der Mittag ตอนกลางวัน Der Nachmittag ตอนบ่ายๆ Der Abend ตอนเย็นนะคะ 5 โมงไปละ มีกลางคืนเราจะเรียกว่า die Nacht ก็ทั้งหมดนะคะในเรื่องของเวลานะคะ เช้าสายบ่ายเย็น เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็น ก็จะเป็น maskulin หมดเลย der der เนาะมีแค่กลางคืนอย่างเดียวที่เป็น die die Nacht นะคะมาดูถ้าพูดถึงในเวลาตอนเช้า ในตอนเช้าก็ใช้ am am Morgen am Vormittag am Mittag am Nachmittag am Abend พวกนี้เนาะใช้ am ก็คือในตอนเช้า ในตอนสาย ในตอนกลางวัน ในตอนบ่าย ในตอนเย็นนะคะ Präpositionen am มีแค่กลางคืนนะคะจะใช้ in ก็จะกลายผันเป็นในรูปของ dative in der Nacht นะคะ dative เพศหญิง เพศ feminin ผันจาก der ไปเป็น die นั่นเอง จาก die ไปเป็น der นั่นเองนะคะ in der Nacht der กับ das ไปเป็น dem นะคะdative อ่ะ ต่อ morgens vormittags mittags nachmittags abends nachts ทุกตัวที่มี s นะคะที่มี s อย่างตัวนี้ก็จะหมายถึงในตอนเช้าเช้านะคะ ทุกวันนั่นเอง ทุกวัน ทุกวันในตอนเช้าเช้าในทุกๆเช้าอ่ะครูแปลผิดทุกๆเช้า ทุกๆสาย ทุกๆกลางวัน ทุกๆบ่าย ทุกๆเย็น ทุกๆคืนนะการที่มันมี s อยู่ข้างหลังเนี่ย มันหมายถึงว่าเป็นอะไรที่เราทำเป็นประจำ เช่นครูบอกว่า ich trinke เห็นไหม morgens เห็นไหมอย่างเงี้ย immer อ่ะครูใส่ immer ไป einen Kaffee นะคะ ประมาณเนี้ยก็คือฉันเนี่ยในดื่มกาแฟในทุกๆเช้าเลยนั่นเองเนาะก็จำไว้ว่าอะไรที่มันมี s แบบนี้คือเป็นอะไรที่เราทำเป็นประจำนะคะ ทุกเช้า ทุกสาย ทุกกลางวันนะคะมาดูตัวต่อมา täglich ก็คือทุกวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอะไรที่มันบ่อยไม่บ่อยอ่ะ immer ก็คือ always เสมอเสมอตลอดเลย meisten meisten นี่ก็คือถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ 80-90%ถ้า immer เนี่ย 100%นะคะในสิ่งนั้นที่เราทำหรืออะไรก็ตามเนาะทำตลอด ส่วน meisten ก็คือส่วนใหญ่ oft บ่อยๆ แต่ไม่ได้ว่าเป็นส่วนใหญ่ก็บ่อยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้บอกบ่อยมาก ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่เนอะมาก็ประมาณ 70%นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น 60 60-70%ส่วน manchmal Manchmal เนี่ยนะคะก็จะประมาณ 50% 40-50 ส่วน nie never คือไม่เคยเลยนะคะเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์ไม่เคยทำเลยนะคะ Ich lüge nie ฉันไม่เคยโกหกอย่างเงี้ยนะคะ0%อ่ะต่อ bald เร็วๆนี้นะคะ gleich ก็เร็วๆนี้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นตัวเนี้ย bald bis bald อย่างเงี้ย bis bald เดี๋ยวเจอกันอย่างเงี้ยหรือว่า bis gleich นะคะ bis gleich นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะก็คือเดี๋ยวใกล้ๆมาเจอกัน sofort ทันทีทันใดเดี๋ยวนี้ später ภายหลังหรือ later ในภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะอันนี้ครูก็มาทบทวนให้ทุกคนเนาะอ่ะต่อเป็นในเรื่องของเวลา vorgestern vorgestern วันก่อนวันเมื่อวานคือ2วันที่แล้วgestern เมื่อวานขยายใหญ่หน่อยอ่ะ heute คือวันนี้ morgen คือพรุ่งนี้ถ้า morgen ที่เป็นตัว M ตัวใหญ่คือเวลาตอนเช้านะคะอย่าจำสับสนกันนะคะ am Morgen นะคะ der Morgen am Morgen ในตอนเช้า übermorgen übermorgen ก็คือวันมะรืนนะคะวันมะรืน das Datum วันที่ der 1. August ก็คือ 1.081 สิงหานั่นเอง erste คือ 1 ส่วนมีใช้ preposition นั่นเข้ามาคือ am 1. August ก็คือ 1 สิงหานั่นแหละนะคะแต่ว่าถ้าความหมายภาษาไทยคือในวันที่ 1 สิงหานะคะเช่นครูยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยอะ อย่างเงี้ยอะ Der 1. August ist Feiertag อย่างเงี้ยก็คือวันที่ 1 สิงหาเป็นวันหยุด หรือ Ich habe am 1. August Geburtstag ฉันมีวันเกิดของฉันเนี่ยจะเป็นในวันที่ 1 สิงหาหรือในวันที่ 1 สิงหามันเป็นวันเกิดฉันนะคะทีนี้เรามาทบทวนเรื่องเวลา die Uhrzeit เวลาถามเวลาถามวันนะคะใช้ wann นะ wann เนี่ยถ้าคือถามคือ when คือเมื่อไหร่ในภาษาอังกฤษใช่ไหมเมื่อไหร่เนี่ยใช้ได้ทั้งถามในเรื่องของวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์หรือในเรื่องของเวลาว่ากี่โมงแล้วหรือนะคะในลักษณะที่เป็นเดือนก็ได้หรือเป็นอาทิตย์ก็ได้วันอย่างเงี้ยนะคะวัน Wann kommst du nach Hause? เราอาจจะบอกว่า um 6 Uhr อย่างเงี้ยก็คือ 6 โมงหรือ morgen พรุ่งนี้อย่างเงี้ยนะคะวันเนี่ยใช้ได้ทั้งถามในเรื่องของวันวันที่เวลาเนาะ อ่ะทีนี้เรื่องของการถามเวลา กี่โมงแล้วถามได้สองแบบ Wie spät ist es หรือ Wie viel Uhr ist es นี่คือกี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว ทีเนี้ยถ้าเราถามแบบให้เขาเป็นประโยคหลัก เราใช้ประโยคแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเราถามเขาเป็นประโยครอง เรามีประโยคหลักก่อน เช่นเราบอกว่า Können Sie mir sagen อย่างเงี้ยนะคะ Wie spät กี่โมงแล้ว es นะคะ มันจะต้องมาอยู่นะคะ สมมุติครูยกมาเขียนตรงนี้นะครูยกมาเขียนตรงนี้อ่ะสมมุติว่าเขียนว่ามีประโยคหลักนะคะKönnen Sie mir sagen นะคะอย่างเนี้ยแล้วก็จะมีคอมมาแล้วก็ตามด้วย wie เห็นไหม spät มันจะไม่ใช่เป็น ist es ละมันจะเป็น es ist นะคะถ้าเราเอาเขามาเป็นประโยครอง ถ้าเรามีประโยคหลักก่อน Hauptsatz แล้วเอาเขามาเป็น Nebensatz เนี่ยเนาะทบทวนค่ะ ทบทวนเนาะทุกคนอ่ะต่อเวลาบอกเวลาตอนนี้กี่โมงแล้ว บอกเวลามีสองแบบคือบอกแบบเป็นทางการกับไม่ทางการนะ Es ist ตอนนี้1โมง 1 Uhr หรือเป็นภาษาไม่เป็นทางการนะคะ บอกว่า es ist eins นะคะแบบไม่เป็นทางการก็คือ1โมง ซึ่งมันอาจจะเป็น 13:00 หรือ 01.00 ก็ได้ถ้าตอนนี้ halb zwei halb zwei คือกี่โมง Halb zwei ก็คือ 13.30 เพราะว่า halb มันคือครึ่งใช่ไหมคะ คืออีกครึ่งชั่วโมงจะบ่ายสองนั่นเอง หรือนะคะ ก็จะเป็น 1.30 ถูกไหมคะ อาจจะเป็นตีหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นตอนบ่ายก็ได้ halb zwei นี้มาดูตัวต่อมา Viertel vor drei หลายคนอาจจะรู้แล้วก็คือแปลว่าอะไร Viertel vor drei กี่โมง อีก 15 นาทีนะคะ จะถึงบ่ายสามซึ่งอีก 15 นาทีจะถึงบ่ายสามคือกี่โมง 14.45 ถูกไหมคะ หรือ 2.45 นะคะอ่ะเดี๋ยวครูทวนให้เผื่อใครไม่รู้นะคะอ่ะ Viertel เนี่ยมันมาจากอะไร นี่คือเข็มนาฬิกา ใน1 quarter เนี่ย 15 นาทีเนี่ย 15 Minuten เนี่ยเขาเรียกว่านะคะ Viertel และถ้ามันเป็นครึ่ง 15 บวกกับ 15 ก็เป็นครึ่งชั่วโมงถูกไหมคะ ก็คือ halbe Stunde นะคะ และถ้ามันมาเป็น 45 นาที เขาเรียกว่าอะไร Dreiviertel นะคะ Dreiviertel นี่นะคะ 45 นาทีเนาะและถ้ามันจบครบไปชั่วโมง มันก็ 60 นาทีถูกไหมก็ eine Stunde หรือ 60 Minuten เนาะเอาล่ะอ่ะมาดูตัวต่อมา Viertel nach drei nach ก็คือหลังจากบ่ายสามนะคะ มันก็คือกี่โมงล่ะ 15.15 หรือ 3.15 นั่นเองเนาะทวนเรื่องของเวลาไปด้วยเลยละกันเนาะอ่ะมาดูตัวต่อมา รกนิดนึงเนาะทุกคนอ่ะมาดูตัวต่อมา fünf นะคะในวงเล็บพูดไม่พูดก็ได้นะคะ fünf vor vier คือกี่โมง 5 นาทีก่อน 4 โมงนะ fünf Minuten vor vier 5 นาทีก่อน 4 โมงมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ล่ะ 15.55 หรือ 3.55 ถูกไหมคะ Kurz vor vier kurz เนี่ย kurz เนี่ยมันก็คือเขาพูดถึง2-3 นาทีนะคะ มันใกล้ๆจะ 4 โมงนั่นเองนะคะหรือเราจะบอกว่า gleich vier ก็ได้คือใกล้จะ 4 โมงแล้วนั่นเอง เดี๋ยววาดนาฬิกานะก็อันนี้1 3 6อ่ะสมมุติ 4 อยู่ตรงนี้ 4 อยู่ตรงนี้นี่คือเข็มสั้นนะเข็มยาวมันก็จะประมาณนี้เนี่ยตรงนี้อ่ะตรงนี้เป็นคือช่วง 2-3 นาทีก่อนจะถึง 4 โมงเนี่ยคือใช้ได้ 2 แบบ kurz vor vier หรือ gleich vier ก็ได้ถ้ามัน 4 โมงตรงๆนะคะ4โมงตรงพอดี genau 4 Uhr นะก็คือ 4 โมงพอดี genau คือ exactly นะคะตรงๆเลยอ่ะมาดูตัวต่อมา fünf nach vier 5 นาทีหลังจาก 4 โมง 5 นาทีหลังจาก 4 โมง มันก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ เข็มมันก็จะประมาณอย่างนี้ <laughs> คือ 4 โมง 5 นาทีนั่นแหละเนาะ fünf nach vier vor คือก่อน nach คือหลัง ดูตัวต่อมา Es ist 14 นะคะ 14:30 นี่คือเป็นภาษาบอกอย่างเป็นทางการนะ 14:30 คือกี่โมงเนี่ยง่ายที่เป็นทางการนะแต่ถ้าบอกเป็นภาษาพูด es ist halb drei นะคะก็คือบ่าย 2:30เนี่ยแหละนะคะ halb drei 14:30เนี่ยแหละ หรือจะเป็นตี 2:30ก็ได้นะ ตัวต่อมา um 3 Uhr ง่ายๆเลย 3 โมง Von 2 bis 3 Uhr ก็คือตั้งแต่ 2 ถึง 3 หรือบ่าย 2 14 ถึง 15.00 นั่นเองนะคะ Ab 3 Uhr ก็คือตั้งแต่ ab มันคือตั้งแต่ 3 ขึ้นไป ซึ่งมันอาจจะเป็นบ่าย 3 หรือตี 3 ตอนกลางคืนก็ได้ Anfangen Anfangen คือเริ่มต้น start begin Der Anfang Der Anfang คือการเริ่มต้นเนาะ Aufhören Aufhören คือ stop หยุด Das Ende จบนะคะ Das Ende จบ จุดจบ Dauern Dauern ก็คือระยะนะซึ่งอาจจะหมายถึงระยะเวลาที่ใช้ระยะทางที่เดินทางก็คือระยะคือช่วงเวลาที่เราใช้ Der Termin การนัดหมาย นัดหมายเนี่ยเราใช้คำว่า vereinbaren หรือ ausmachen ก็ได้ Ich möchte einen Termin machen หรือ Ich möchte einen Termin ausmachen หรือ Ich möchte einen Termin vereinbaren ก็ได้นะคะ ฉันอยากจะนัดใช้ได้สองแบบ Verschieben einen Termin verschieben คือการเลื่อนนั่นเอง Verabredet sein verabredet คือการนัดหมาย เรียกว่าเป็นการนัดหมายใช้พูดถึงเวลาเรานัดเจอกันแบบที่ไม่เป็นทางการนะคะเช่น เราจะไม่ใช้ Termin Termin นี่คืออย่างเช่นไปนัดหมอ นัดไปอะไรที่มันเป็นทางการนะฮะแต่ถ้านัดเจอกันกับเพื่อนเงี้ยเราใช้ verabredet Ich habe heute Abend mit อะไรล่ะ mit meinem Freund อย่างเงี้ยอ่ะฉันวันนี้ฉันมีนัดนะคะ verabredet อย่างเงี้ยฉันวันนี้ฉันมีนัดกับแฟนของฉันอย่างเงี้ยเย็นนี้ตอนเย็นอย่างเงี้ยใช้ verabredet จบนะคะในเรื่องของเวลาแล้วก็การนัดหมายทบทวนกันไป เดี๋ยวไปทบทวนคำศัพท์ในนะคะกลุ่มคำต่อไปค่ะ